เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูงานบุญกันบ้างครับในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ อืม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เปิดงานประเพณีบุญเดือน 3 สืบสานประเพณีวิถีอู่ไทย ประจำปี 2566 นับเป็นปีที่ 123 แล้วครับของการจัดงาน งานประเพณีบุญเดือน 3 สืบสานประเพณีวิถีชาวอู่ไทย ประจำปี 2566 ครับ จัดที่บริเวณสนามหน้าเทศบาลตำบลหนองฉาง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี มีนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงาน และก็มีการรับชมการประกวดขบวนแห่วัฒนธรรมประเพณี ประกอบไปด้วยขบวนแห่นาคนะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีและวิถีวัฒนธรรมดั้งเดิม การประกวดสำรับคาวหวานนะครับดั้งเดิมของชาวอู่ไทย และก็มีการประกวดรถอุปสมบทนาคหมู่ด้วยจากทั้ง 8 อำเภอด้วยกันรวม 17 ขบวน ท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักไปด้วยพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว ทั้งในและก็ต่างจังหวัดเลยแหละครับ ที่มารอชมขบวนประกวดตลอด 2 เส้นทาง งานนี้หลายภาคส่วนนะฮะจัดมาตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ และก็จะสิ้นสุดในวันนี้แล้วนะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานี ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ตลอดจนเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีโบราณ ที่เป็นประเพณีพื้นบ้านท้องถิ่นของแต่ละชุมชน และก็ประเพณีทางศาสนา โดยเฉพาะการอุปสมบทนาคหมู่ ที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โดยในปีนี้ครับนับเป็นปีที่ 123 ของการจัดงานครับ